สบายดีเมื่อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วมาพบกันอีกแล้วเดอ้อจากที่ห่างหายกันไปโดนเนาะทุกคนเนาะมื่อนี้ก็มีโอกาสดีๆเนาะ ที่ได้มาตัดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งกันคลิปนี้กะถ่ายว่าต้องโดนแล้วทุกคนเป็นคลิปดองฮนะน้ากยจะว่าเภาว่ากันเด้อเนาะเมื่อน,นี้ขอยิพาเพื่อนๆไปเที่ยวน้ำกันเด้ออแล้วเขาก็ไปกันเลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ฮอตบอลเขาสีเที่ยวแล้วเนาะทุกคนเนาะเอามาครั้งแรกเขาก็ลงมาเที่ยวที่วัดเลยทุกคนแต่วัดยังหูเู้า่ค่อยลืมแล้วเดี๋ยว่อยิไปเขียนในคอมเมนต์ละกันเนาะ<ล>ทุกคนนะเออบรรยากาศก็แบบลมลืนได้ทุกคน เอายนางไปเที่ยวกับบกคอยฮอนปันไหน,นะทุกคนมันกัดผุดีแดดอ่อนๆนเนาะเอามากับประมาณ10โมงมั้งฮอสน,นี่นะประมาณ10โมง11โมงนี่แหละถ้าค่อยจำบุกคิดเนาะ <c oughs> ว่าโดนแล้วนะทุกคนอันดับแรกเอาก่นงมาเบิงกัน ที่ระลึกเนะทุกคนนะเป็นสิมีแบบที่ระลึกให้นักท่องเที่ยวมาชอปมามาซื้อเป็นที่ระลึกาฝากเนะทุกคนนะฝากเพื่อนฝากปูมเลยว่าเออเก็บไปเป็นของเจ้าของเป็นที่ระลึกให้เจ้าของมานั้นซะเอออันนี้ก็คือบรรยากาศริมทะเลนะจ๊ะทุกคนที่บางแสงเดอ้อบรรยากาศดีเนะอันนี้ก็ภายในรถของเฮาทุกคน ที่ากับเดอ้ออันนี้เดนะ้นเนาะค่อยถ่ายไว้แบบน้อยเที่ยวทุกคนอันนี้แบสีมาให้เบิกบรรยากาศข้างในนะจ้ะถากับเนาะที่จริงนะมันก็มีต่ออยู่นะทุกคนมันมีที่เที่ยวหลายอยู่เดี๋ยวค่อยสิภาพไปเบิงเนาะอันนี้ก็แบบตอนเข้าไปนะทุกคนขาไปถ่ายไว้ที่เที่ยวเนาะด้านนอกก่กนเขาจะเข้าไปข้างในเดิน,นบรรยากาศดีดีค่อยก็เลยสี มาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศข้างในเด้อทุกคนบรรยากาศข้างในที่เขาเข้ามาเมื่อกี้เนาะมีดอกซากุระนะจ๊ะคอยหมักนะดอกดอกซากุระนะคอยมากหมกักไปค่ะคอยถ่ายรูปหลายอยู่ยเนาะถ่ายไว้เป็นที่ระลึกทุกคนข้างในนะงามบอกเลยทุกคนอันนี้ก็ จักซื้อ่ไหนบุคอยกับลืมอลไรทุกคนมันถ่ายไว้โดนนะนะเออมันเป็นคลิปดองทุกคนกันยะว่ากันเด้อแค่อยากเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนเพื่อนได้เบิงเนาะอันนี้ก็จากที่เที่ยวข้างในแล้วแหละทุกคนเฮากัย่างออกมาข้างนอกสิไปเที่ยวต่อนะอันนี้กับไกลอย่างฮอตแลวเด้อบางแสงเนาะบอนนี่แล้วบอนสิค่อยแบมแบกินเข้าทุกคนจักอยู่บนใดอันนี้ก็ไดลืมคือกันนั่นละทุกคนเอ้แค่อยากเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อๆเนาะ กินข้าวแล้วค่อยกันย่างออกมาถ่ายหูถ่ายวิวเนาะทุกคนเห็นวิวมันงามมนะันะนะนี่อ่ะเป็นแบบลมได้ทุกคนเบิ่งคือแดดได้อันนี้นะแบบเบิ่งคือฮ้อนนะแต่ว่าที่จริงนะบม่ได้ฮอนเลยทุกคนลมมันผัดมานะเย็นเย็นเนาะเพราะว่าลมมันผัดมาผ่านน,ะน้ำทะเลนะทุกคนเย็นเย็นเลยค่ะบรรยากาศก็ดีเนาะทุกคนเนาะ อันนั้นรถทัวร์ค่ะเด้อทุกคนรถทัวร์บ่อนอันเฮาเหมาเพิ่นมาเนาะไปทะเลลอกมาคุณ้อดูนะคะว่าทะกเป็นยังไงนะอันนี้ก็คือวัดอันอุ้ยทุกคนเอ้ยเป็นไผฮู้ก็ระบอกเนี่ยเด้อเนาะที่เป็นนันทะกสวรรค์นะนะทุกคนค่อยสิพาเข้ามาเบิ่งเด้อทุกคนค่อยละย่ะยะนะแต่ว่าเนาะอยากให้อัน เพืเ่อนเนาะได้เบิ่งน้ำเดียวนะได้เบิ่งได้อันเน,นาะสิโดน่อาเห็นบรรยากาศไว้นันซะเนาะทุกคนก็นเลยใจแข็งเข้ามาได้ทุกคนใจแข็งเข้ามาพาเพื่อนเข้าขมาเบิง่งเบิ่งเข้าไปเบิ่งกันเลยได้ทุกคนเด้อเนาะเพื่อนบรรยากาศอันนี้กับเข้ามานี่กับคนมาได้หลายเลยทุกคนคน,คนสองสามคนเนาะเพราะว่า อันคณะรถทัวร์เฮาเขามาก่อนนะเฮาก็เมาแต่พัดถ่ายคลิปเนาะผัวไปกัมาตามหลังเขาน่ะเฮาย่างเขามาเขาก็ย่างออกไปแล้วเนาะที่เฮาเจอกันตอนอันขย่างเขามานะทุกคนอันนั้นขย่างออกแล้วเด้อเนาะคนเติมเฮาเอาไปสวักันต่อนะทุกคนงย่างเขามานะดีมีคนถ่ายกล้องให้ทุกคนอันนี้กัขาเฮากลับแล้วทุกคนกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าเห็นก็นอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อเนาะอันนี้ก็สิลับบ้านแล้วทุกคนไปละบ๊ายบายทุกคน